ทำไมคนที่เรียนเก่ง เรียนดีที่สุดในห้องเรียน หรือในโรงเรียนบางคนถึงไม่มีงานดีๆทำเหมือนคนเรียนไม่เก่งคะ ก็ ก็ด้วยความมันที่มันเก่งไงมันเลยไม่ง้อใครไง นะมันเลยคิดว่ามันอยู่เหนือคนอื่นก็มีเหมือนกันก็มีเหมือนกันมีเยอะด้วยนะ ผมเจอสมัยก่อนนะแบบโคตรหยิ่งเลยพอเราไปขอให้มันติวเนี่ยโอ้ยเชิดใส่นะ <laughs> บางทีต้องแบบเลี้ยงข้าวต้องนั่นต้องนี่อย่างเงี้ยนะใช้เราก็มีอย่างเงี้ยนะ นะสมัยก่อนนะ เล่าเลยดีไหมนินทามาหน่อย <laughs> ตอนนั้นผมเรียนปวสนะ เรียนปวสอิเล็กทรอนิกส์นะครับ บอกโรงเรียนดีไหมไม่บอกก็ได้นะนะ อันนี้เป็นการเล่านะไม่บอกดีกว่า ก็เป็นเป็นเป็นปวสพิเศษนะผมจบปวชมาไงปวชมาสายคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็จะไปเรียนอิเล็กทรอนิกส์ไงมันก็ต้องลงปวสพิเศษใช่ไหมเพราะว่ามันมันไม่ใช่ปวชสาขาอิเล็กทรอนิกส์แล้วไปต่อปวสอิเล็กทรอนิกส์เนาะมันก็ต้องแบบเป็นปวสพิเศษเนี่ย แล้วมันตอนแรกก็ไม่ได้เลือกกลุ่มอะไรหรอกนะแล้วก็หลงหลงไปอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะ นะก็ไอคนนี้เรียนเก่งนะจบโรงเรียนม.ปลายนะ โรงเรียนเอกชนม.ปลายแห่งหนึ่งก็ดังมาก นะก็ดังอยู่นะ แล้วพอมันมาเรียนที่เนี่ยวิชาคำนวณอ่ะมันเก่งมันเก่งมากเลยเพราะว่ามันเป็น basic ของ ของนักเรียนม.ปลายอยู่แล้วเรียนได้อยู่แล้วนะพวกแก้สมการพวก อะไรต่างๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์อะไรประมาณนี้ นะมันก็เก่งในการแก้สมการแต่ผมมันไม่รู้เรื่องหรอกนะ แล้วก็มีอยู่คนอยู่ในกลุ่มอีกสามคน รวมรวมเป็นห้าคนนะรวมผมเป็นห้าคน แล้วทีเนี้ยแบบเวลาเวลาสอบเวลาอะไรเนี่ยก็ต้องไปขอมันไงบางทีก็ขอลอกบ้าง บางทีก็ให้มันสอนบ้างมันก็ทำหยิ่งไง มันก็หยิ่งอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะ บางทีก็แบบใช้ไปซื้อน้ำให้หน่อยนะคือแบบอะไรวะอย่างเงี้ยนะ มันมันก็น่าจะมีปมด้อยอยู่มั้งไม่งั้นมันคงไม่ใช้คนอื่นหรอกอะไรประมาณนี้ นะ แล้วมันก็มันก็เคยมาใช้ผมแต่ผมไม่เคยไปไง ซื้อเองนะ ไม่ได้ชนไม่ใช่คนใช้อะไรประมาณมันก็จะบ่นว่าเอ้ยใช้แค่นี้ก็ไม่ได้ไงไม่ได้เลย <laughs> มันใช้ได้ยังไงประมาณนั้น นะด้วยประเภทนี้แหละนะประเภทนี้แหละ พอขึ้นมหาลัยก็พวกที่ได้เกรดสามกว่าๆเรียนเก่งมากๆเนี่ยก็จะติดติดประเภทนี้แหละทำงานกับคนอื่นไม่ได้ นะโตไปก็เป็นปัญหาของสังคม <laughs> แบบเรียนเก่งแล้วเป็นหัวหน้าไงแต่แต่ลูกน้องไม่รักเลย นะมีแต่ความหยิ่งผยองไงความจองหอง ใช่ไหมไม่เหมือนคนเรียนไม่เก่งไงอย่างผมเป็นคนเรียนไม่เก่งแต่ต้องดิ้นรนไง อย่างตอนอยู่มหาลัยอย่างเงี้ยเอ้ยวิชานี้เราไม่เข้าใจเลยว่ะเงี้ย เราก็ต้องหาเล็งหาคนที่เรียนเก่งเพื่อสอนเรา นะแล้วก็ต้องเอาตัวรอดไง <laughs> เอ้ยวิชานี้คนนี้เก่งอ่ะติวให้หน่อยอีกวิชานึงเอ้ยคนนี้เก่งติวให้หน่อยเงี้ยบางทีถ้าเป็นอาจารย์คุณผู้สอนอย่างเงี้ยคุยง่ายอย่างเงี้ยนะ ในมหาลัยก็อาจารย์ก็ส่วนมากก็จะคุยง่ายนะที่ผมเรียน อาจารย์ครับตรงนี้ทำยังไงทำยังไงขออาจารย์ติวเลย <laughs> ผมไม่อายไงไม่งั้นผมก็ตกสิใช่ไหมการเอาตัวรอดอ่ะคนที่ได้เกรดสองนิดๆเนี่ยก็คือจบมาเป็นเจ้าของนักธุรกิจใช่ไหมจบมาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของ เอส เอ็ม อี ก็เพราะว่าเนี่ยเรียนรู้เรื่องการเอาตัวรอดมีประสบการณ์ชีวิตในการติดต่อประสานงานคนอื่นไงมันก็เลยเก่ง <laughs> ทางด้านการบริหารเนี่ยนะอย่างพวกที่จบเกียรตินิยมเนี่ยก็ไปเป็นลูกจ้างนะไปเป็นลูกจ้างให้กับ คนที่ได้เกรดสองกว่านั่นแหละนะ ผมพูดถูกไหมล่ะ นะส่วนมากมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้โลกมันเป็นอย่างนี้จริงๆสมัยที่ผมเรียนนะ สมัยนี้คงเหมือนกันแหละมั้งใช่ไหมสมัยนี้ยิ่งหนักเจนใหม่เนี่ยไม่เคยทุกข์ไม่เคยลำบากมาก่อนพ่อแม่เลี้ยงสบายสบายอย่างเงี้ยนะนะพอเจออะไรกระทบหน่อยไม่เอาแล้วไม่ไม่ผ่านงานแล้วไม่ทำงานแล้วอย่างเงี้ยนะ ก็เล่าประสบการณ์ <laughs> ง่ายๆนะ เป็นอย่างนั้นแหละ